ค่ะ
ฮัลโหล ได้ยินไหมครับโอเคครับ ครับท่านผู้จัดการทั่วไปท่านรองแล้วก็ ผู้บริหารนะฮะ จากบริษัทเม็กเท็ค คณบดีรองคณบดี นะฮะหัวหน้าภาคแล้วก็ คณาจารย์และก็ที่สำคัญคือ สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็บริษัทเม็กเท็คนะครับที่ได้ มาทำความร่วมมือกันนะครับเมื่อกี้ได้คุยกันนอกรอบมาจากข้างนอกนะ ก็ มีสิ่งที่น่าดีใจหลายอย่างนะครับ เอาอันแรกก่อนเลยนะเอาในฐานะที่เป็น รักษาการ ผู้บริหารที่มาทั้งทีมนี้เป็นศิษย์เก่าเกษตรหมดเลยนะอันนี้ถือว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะประสบความสำเร็จ นะได้สร้าง บุคลากร ออกไป รับใช้สังคมและประเทศชาตินะไม่ว่าจะอยู่ฟังก์ชันไหนเนี่ยฟังก์ชันนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันอุตสาหกรรมนะเทคโนโลยี นะครับ เท่าที่ดูนะจาก วิดีโอเมื่อกี้นี้นะน้องๆนิสิต บริษัทเนี่ยนะเขาต้องการพวกเรานะ ไปทำงาน นะครับก็เลยมา คุยแล้วก็เอาเทคโนโลยีเนี่ยมาเล่าให้พวกเราฟังว่าบริษัทนี้ทำอะไร พวกเราสนใจไหมนะที่จะไปทำ เมื่อวานนี้อาจารย์ก็ไปพูดที่ EEC นะที่ ศรีราชา ภาคอุตสาหกรรมต้องการคนที่มีประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ คือ มันไม่ใช่ใครก็ได้นะที่จะเข้าไปทำงานในระบบอุตสาหกรรมนะจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจนะถูกเทรนมาดีแล้วก็ ที่สำคัญทำงานกับบริษัทได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะ เรา พยายามนะอย่างเต็มที่ในการที่จะทำหลักสูตรของเราเนี่ยให้มันทันสมัยนะครับ ตอนนี้ ตลาดโลกมันเป็นอย่างไรนะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเราต้องปรับตัวให้มันทันสมัยนะครับ เมื่อก่อนนี้อาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะเมื่อก่อนนี้อาจจะเป็นหลอดนะและขยับขึ้นมาเป็นทรานซิสเตอร์นะแล้วมาเป็น IC เดี๋ยวนี้มันเป็นเซมิคอนดักเตอร์หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคณะวิศวะเนี่ยทันนะทันโลกทันสมัย เปิดภาควิชาเซมิคอนดักเตอร์ทันทีเลยนะเพื่อตอบสนอง ความต้องการของตลาด เพราะว่าประเทศไทยนะ ยังไม่มีบุคลากรที่สามารถผลิตเซมิคอนดักเตอร์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเราพยายามที่จะทำหลักสูตรเนี่ยให้ทันสมัยนะครับ แล้วเมื่อกี้เท่าที่ดู VTR เท่าที่ดูวิดีโอนะครับ บริษัทนี้ทำอะไรรู้ไหมนิสิต นะเขาเรียกอะไรนะ flexible นะ flexible mainboard อะไรสักอย่างเนี่ยนะ คืออาจารย์ใช้คำอาจจะไม่ถูกแต่ว่าตัวเนี้ยสำคัญนะครับ ถ้าเราดูนะอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ชอบรื้อของนะ คำว่ารื้อของเนี่ยเวลากล้องเสียนะคอมพิวเตอร์เสียเนี่ย ไม่ถึงมือช่างนะพังอยู่ที่อาจารย์นะ เมื่อก่อนนี้ถ้าเราเห็นเมนบอร์ดเนี่ยมันจะเป็นเมนบอร์ดแข็งๆนะแล้วก็มีตัว IC อยู่บนเมนบอร์ด แล้วก็ระหว่างตัว IC เนี่ยเขาจะมีเส้นอยู่บนทองแดงใช่ไหมอยู่บน เมนบอร์ด ซึ่ง มันก็เหมาะกับยุคสมัยนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ นะวิวัฒนาการมันเปลี่ยนนะ ในการที่จะผลิตโครงสร้างของอุปกรณ์อะไรเนี่ยมันอาจจะมีรูปร่างสวยงาม และบางอย่างมันพับได้นะ อย่างเช่น มือถือหรือโน้ตบุ๊กปัจจุบันเนี่ยมันพับกลางจอได้ อันนี้เราเป็นที่มาของ flexible นะ circuit นะก็คือเอาเมนบอร์ดมาทำให้มัน พับได้นะ แล้วก็ วงจรอะไรต่างๆก็พับได้โดยที่ไม่เสียหายคงทนนะ แล้วก็ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่งทราบนะว่าทำเองอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องขอชื่นชมเลยบริษัทเมทเทคนะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็น เทคโนโลยีนะที่ทำขึ้นที่เมืองไทย แล้วก็ มันเอาไปใช้ในอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะ โดยเฉพาะกล้องถ่ายรูปเนี่ยนะ ไอ้พวกจอพับทั้งหลายใช่ไหมเวลาเราดึงจอออกมาเนี่ยสายมันนิดเดียวเนี่ย นะ บางทีพับไปพับมานะ ถ้าไอ้ flexible ตัวนี้ไม่ดีแป๊บเดียวหลุดแล้วนะ ตรงนี้ถือว่าบริษัทนี้สำคัญเอานะครับ กลับมาที่ความร่วมมือวันนี้นะครับ ซึ่ง ทางบริษัทก็ได้มาช่วยนะในการสร้างห้องเรียนอัจฉริยะนะตามที่ท่านหัวหน้าภาคได้กล่าวนะครับ เดี๋ยวจะขอลงไปดูเหมือนกันนะ เท่าที่อยู่ในหัวอาจารย์เนี่ยอาจจะไม่ทันสมัยและคำว่าไอ้จออัจฉริยะ เป็นอย่างไรนะซึ่งตอนนี้น่าจะมีอะไรที่มันก้าวหน้ากว่าที่อาจารย์เคยเห็นนะครับก็อยากจะไปเห็นเหมือนกับนิสิตเหมือนกันว่าคำว่าอัจฉริยะตอนนี้อาจจะก้าวไปไกล นะเด็กสามารถที่จะดูบนจอและก็ดึงข้อมูลออกมาดูได้ในภายหลัง หรือไปต่อเติมอะไรได้มากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ MEKTEC นะมาร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แต่ที่สำคัญนะฮะวัตถุประสงค์ 3 ประการในการเซ็น MOU ในวันนี้ก็คือในเรื่องของ Immersive Technology นะครับ Smart Maintenance แล้วก็ Energy Carbon Neutrality นะครับ ข้อ 1 ว่าไปแล้วข้อ 2 นะฮะ พวก Smart Maintenance นะครับ ก็เจาะจงมาที่ภาควิชาเครื่องกลนะครับ ถ้าเราดูในรายการผลิตนะเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันถูกสร้างมาเรียบร้อยแล้วนะทางบริษัทต้องการเด็กเครื่องกลไปคุมเครื่องอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้นะ ถ้าเราดูในเทคโนโลยีต่างๆเราจะเห็นว่า เครื่องไม้เครื่องมือมันทำเองได้หมดแล้วแต่ว่ามันต้องมีคนที่เก่งกว่าเครื่องไม้เครื่องมือนะที่จะต้องไปคุมเครื่องพวกนี้ให้มันสามารถที่จะทำงานต่อไปได้ maintenance ให้มันทำงานไปถูกแล้วก็ไม่เสียง่ายอะไรพวกนี้อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเราผลิตเด็กเราผลิตตรงนี้นะออกไปรับใช้สังคมตรงนี้ได้แน่นอนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะซึ่งคือเป็นเรื่องของสำคัญเลยในเรื่องของ sustainable นะ คำว่า carbon neutrality เนี่ยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยแรกๆนะที่เรากล้าประกาศว่าเราจะเป็นมหาวิทยาลัย ที่เป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2035 นะก่อนประเทศ 15 ปีนะครับ คำว่าเป็นกลางทางคาร์บอนนั่นก็คือนะครับ ผู้สื่อข่าวแล้วก็น้องๆนั่นก็คือในการผลิตนิสิตของเราเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยนะ เราปลดปล่อยคาร์บอนไปถึงประมาณ 48,000 ตันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราทำแบบนี้โดยที่เราไม่ concern เรื่องสังคมเนี่ยโลกของเราเนี่ยมันจะอยู่ยากนะครับเพราะฉะนั้น เกษตรเลยตัดสินใจว่าถ้าเราปล่อยไปเท่าไหร่นะในปี 2035 เราจะต้องเอามันคืนนะนั่นก็คือดึงคาร์บอนเนี่ยกลับ เข้ามาสู่ระบบนะฮะนั่นก็คือเป็นศูนย์นะครับซึ่งในทางปฏิบัตินั่นก็คือในการ ดูแล ในเรื่องของการใช้พลังงานไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆ ต้อง control แล้วก็ปรับปรุงให้มันทันสมัย แล้วก็ลดการใช้พลังงาน และก็ที่สำคัญนะ เราก็พยายามเปลี่ยนเทคโนโลยีนะครับ มาเป็น solar roof ถ้าไม่พอนะ ถ้าไม่พอ ก็ต้องปลูกป่าเพิ่มเพื่อดูดซับ อันนี้นั่นก็คือปล่อยไปเท่าไหร่ต้องดึงกลับมาเท่านั้นนะครับ เกษตรศาสตร์มีป่าเยอะนะ สามารถที่จะดึงกลับเลยกล้าที่จะประกาศว่า 2035 เนี่ยเราจะเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นกลางทางคาร์บอน คำว่าเป็นกลางทางคาร์บอน ถ้าทำทุกอย่างแล้วนะ ยังไม่เป็นศูนย์นะคาร์บอนยังไม่ศูนย์ สามารถที่จะไปซื้อคาร์บอนเครดิตจากคนที่เขามีได้ อันนี้คือคำว่า carbon neutrality แต่ถ้าใครประกาศเป็น net zero ไปเท่าไหร่ ตรงนี้ยากนะครับ คุณปล่อยไปเท่าไหร่ นะ คุณต้องดูดซับกลับมาเอง หรือลดเองให้ได้ศูนย์ห้ามซื้อนะครับอาจารย์เลยไปตรงนี้สักนิดหนึ่งที่พูดตรงนี้หมายความว่า คณะวิศวะนะ แล้วก็ทางด้านวิชาเครื่องกลเนี่ย เราทำการเรียนการสอนในเรื่องนี้concern อย่างหนักนะครับว่า ทำอย่างไรในการที่เราจะ manage หรือว่าใช้งานในเรื่องเครื่องกลเนี่ยจะให้มีการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดึงพลังงานหมุนเวียนอะไรต่างๆ กลับมาได้นะครับเนี่ยอาจารย์ก็นั่งอยู่เนี่ยอาจารย์ผมลืมชื่อแล้วอาจารย์ <laughs> อาจารย์เกรียงไกรนะ ก็ ตอนนี้เราไปถึง EV อะไรแล้วนะ แต่ว่าอาจารย์เนี่ยก็ไปไกลถึงไฮโดรเจนแล้วนะ ในการที่จะใช้พลังงานที่ไม่ปลดปล่อย ไม่มีการเผาไหม้นะ ตอนนี้กำลังทำรถมอเตอร์ไซค์นะ เป็นต้นแบบอยู่เอาพลังงานจากน้ำนะมาเป็นพลังงานไฟฟ้า หรือที่เราเรียกว่าไฮโดรเจนนะคิดว่าตัวต่อไปจาก EV น่าจะเป็นตัวนี้ ตรงนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็พร้อมนะฮะ นั่นก็คือในเรื่องของ Energy การ control อะไรต่างๆ ในเชิงวิศวะเราทำแล้ว ควบคู่ไปกับการปฏิบัตินะครับ ก็โดยสรุปนะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ดีใจและก็พร้อมที่จะ MOU นะกับทางบริษัทที่มา เอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาร่วมกับมหาวิทยาลัย เราคงจะช่วยกันพัฒนาทำงานวิจัยนะและก็สร้างบุคลากรที่ เป็นประโยชน์ต่อสังคมให้กับประเทศชาติต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณท่านดร.ดำรง ศรีพระรามเป็นอย่างสูงค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดรวันชัย ยอดสุดใจ กล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับห้องเรียน MEKTEC Classroom ครับ
เรียนท่านรักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ดร.ดำรงศรีพระรามนะครับ แล้วก็เรียนท่านผู้บริหารบริษัท MEKTEC Manufacturing Corporation ประเทศไทยจำกัดนะครับ แล้วก็ ทางคณาจารย์หัวหน้าภาควิชาวิศวกรรม เครื่องกลและคณาจารย์ของภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลทุกท่านนะครับ รวมถึง นิสิตบุคลากร แล้วก็ทางสื่อมวลชนนะครับ ก็คณะรู้สึกภูมิใจที่วันนี้มีโอกาสได้มีความร่วมมือกับบริษัท MEKTEC Manufacturing Corporation ประเทศไทยจำกัดนะครับ จริงแล้วเป้าหมายของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็คณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยก็คือการสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพออกสู่ประเทศชาติและสังคมนะครับ เรามีคอนเซปต์ในการสร้างก็คือว่าเรา ต้องการ คำหนึ่งนะครับก็คือว่า Future Craft Engineering หมายความว่า DNA ของ บุคลากรที่จบไปจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 คำด้วยกัน ก็คือคำแรกก็คือ complexity เราต้องการสร้างบุคลากรที่ทำงานในอนาคตที่มีความ complex ก็คือความ ซับซ้อนได้ โลกของอนาคตเนี่ยต่อไปมันจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ธรรมดา มันจะมีความซับซ้อนมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราเนี่ยต้องการสร้างให้คนที่สามารถทำงานในความซับซ้อนในอนาคตได้ อีกคำหนึ่งก็คือ resilience นะครับ เราต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาส เราสามารถยืนหยัดได้ในการทำงาน ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน นั่นคือสิ่งที่ คนที่สำเร็จการศึกษาจากเราไปจะทำงานได้ แล้วอีกคำหนึ่งซึ่งวันนี้เป็นการยืนยันอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ community คณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะครับ มีคนทำงาน หมายถึงว่าคนที่เป็นศิษย์เก่าจบอยู่ แล้วก็ไปทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมทั้งในระดับโลกและระดับชาตินะครับ แล้วก็เป็นชุมชนที่มีเครือข่ายมีความแข็งแกร่ง วันนี้เนี่ยอย่างที่ท่านอาจารย์ดำรงบอกนะครับ ศิษย์เก่ากลับมาช่วยเหลือภาควิชากลับมาช่วยเหลือคณะ community เนี่ยเป็นคำหนึ่งที่บอกว่าคณะนิสิตที่จบจากคณะเราไปเนี่ยจะมีความได้เปรียบ 3 คำนี้ทำให้เราสามารถ ผลิตวิศวกรที่เป็น Future Craft Engineering ในอนาคตได้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะมุ่งถัดไปต่อมาก็คือว่าเราจะต้อง engineering the unpredictable โลกของอนาคตเนี่ยมันจะคาดเดาไม่ได้ มันจะมีปัญหาสิ่งต่างๆที่มากขึ้นทุกอย่างไปอย่างรวดเร็ว แต่คำว่า engineering เป็นคำที่ predict ได้ เป็นศาสตร์ที่คณะวิศวะของเราเนี่ยต้องการสอนให้เด็กเราเนี่ยสามารถทำงานในสิ่งที่ predict ไม่ได้ในอนาคตนะครับ แน่นอนว่าสิ่งวันนี้ที่จะเกิดขึ้นก็คือห้องเรียนอัจฉริยะเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งเป็นคอนเซปต์หนึ่งที่เราจะสามารถทำสิ่งนั้นได้ เป็นการร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรม ดึงภาคอุตสาหกรรมเข้ามาในห้องเรียน เพื่อที่เด็กของเรานิสิตของเราเนี่ยจะสามารถออกไปทำงานแล้วเป็นประโยชน์จริงๆนะครับคอนเซปต์หนึ่งที่เกิดขึ้นในมหาลัยปัจจุบันก็คือ co-creation การผลิตนิสิต ไม่ได้ผลิตโดยอาจารย์อย่างเดียว ต้องร่วมมือกับอุตสาหกรรม ซึ่งวันนี้เป็นจริงนะครับ โดยบริษัท MEKTEC แล้วก็โดยภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล ดึงเอาอุตสาหกรรมเข้ามาร่วมด้วย มีคำว่า co-design คือออกแบบหลักสูตรร่วมกันนะครับ แล้วก็ co-teach เราสามารถดึงบุคลากรที่มีคุณภาพในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็เป็นศิษย์เก่าของคณะเราเนี่ยเข้ามาร่วมพัฒนานิสิตร่วมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่วันนี้ท่านสื่อมวลชน แล้วก็ทุกท่านก็จะได้เห็นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ คณะก็จะมุ่งหน้าไปในทางของดิจิทัลในห้องเรียนอัจฉริยะ รวมถึงเรื่องของ sustainability ที่ท่านอธิการได้กล่าวนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่า MEKTEC Classroom เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือเชิงลึกต่อไป ระหว่างภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลคณะวิศวกรรมศาสตร์กับทางบริษัท MEKTEC Corporation MEKTEC Manufacturing Corporation ประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะมีโครงการที่ทำร่วมกันมากมายในอนาคตต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นต้นแบบของการประสานพลังระหว่างภาคมหาวิทยาลัยนะครับกับภาคอุตสาหกรรมนะครับ เพื่อที่เราจะสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพตามคอนเซปต์ที่เราได้ตั้งไว้ของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดร.วันชัย ยอดสุดใจค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คุณโกวิท จานวัฒนากุล ได้กล่าวสุนทรพจน์ห้องเรียน MEKTEC Classroom ครับ
สวัสดีครับ เรียนท่าน รักษาการอธิการบดีคณะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับเรียน ท่านคณบดีคณะวิศวกรรม ครับแล้วก็ท่านอาจารย์สื่อมวลชนแล้วก็ น้องๆนักศึกษาทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยวันนี้เนี่ย ต้อง มีความรู้สึกว่ามีความปลื้มใจอยู่ นิดๆนะครับว่าอย่างน้อยคือ ผมเองก็เป็นศิษย์เก่าของที่นี่เป็นลูกแม่นนทรีย์นะ จบไปน่าจะ30กว่าปีมาแล้วนะ ก็ได้เข้ามามีส่วนร่วม นะครับเป็นส่วนหนึ่งของ โครงงานในการพัฒนาทั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับทางเมเทคร่วมกันนะครับ อยากจะเท้าความไปนิดนึงว่า ทำไมเราถึงคิดที่จะเริ่มมีโครงการนี้ขึ้นมาก่อนนะ อย่างที่ถ้าทุกท่านได้ดูในวิดีทัศน์เนี่ยว่า เราครบรอบ 30 ปี จริงๆแล้วก็คือเมื่อพฤศจิกาเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ 30 เราอยู่ที่นี่มา 30 ปีแล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นปีที่ 31 แล้วนะฮะ บริษัทเมกเทคคือผลิตชิ้นส่วนที่เมื่อกี้อาจารย์ดำรงบอกครับว่าก็เป็นเราเรียกว่าเป็นตัว flexible printed circuit นะครับ เป็น แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์แบบยืดหยุ่นนะฮะ ซึ่ง ไอตัวชิ้นส่วนลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันอยู่กับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เยอะแยะมากมายไปหมด นะครับ โดยเมนหลักแล้วอย่างที่เรา supply ให้ก็เป็น อย่างพวกฮาร์ดดิสก์อย่างเงี้ยฮะก็ใช้ อุปกรณ์ที่เรา ชิ้นส่วนที่เราผลิตอยู่นี้นะครับแล้ว ใครจะรู้ไหมครับว่า ประเทศไทยเนี่ยนะครับ เป็นแหล่งผลิต ฮาร์ดดิสก์ เป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ก็แล้วนโยบายของรัฐบาลในล่าสุดเนี่ย ได้ประกาศเขาว่าจะเป็น PCB Hub ของอาเซียนของเอเชีย เพราะฉะนั้น ในวันข้างหน้าเรื่องของตัว PCB หรือว่าจะเป็นตัว FPC ที่เราเรียกว่า Flexible Printed Circuit เนี่ย มันจะมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมีการพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยไปไกลมากๆนะครับแล้วก็ เราอยู่มา 30 ปีเนี่ย เราพบว่าในระยะ 3-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ การทำธุรกิจมันเริ่มมีความยากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปไวมากนะครับ ในสมัยก่อนเราอาจจะบอกว่ามันอาจจะ ขึ้นเป็นลักษณะเป็นเส้นกราฟเป็นเส้นตรงนะครับแต่วันนี้ การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเนี่ยเขาว่า กราฟมันขึ้นเป็น exponential แล้ว นะครับ3 ปีที่ผ่านมาไวอย่างมากๆในขณะที่คู่แข่งนะครับในธุรกิจนี้ก็ เริ่มจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่เรื่องของตัว global policy เนี่ยเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับ China Plus ต่างๆก็ เริ่มมีสภาพแวดล้อมธุรกิจเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำให้วันนี้การทำธุรกิจเนี่ย ต้องแข่งขันกันสูงขึ้นอย่างมากๆนะครับ จึงเป็นที่มาว่า คำว่า ขีดความสามารถในการแข่งขันขององค์กรของประเทศเนี่ย ต้องหันมา พิจารณาแล้วก็ทำให้มันจริงๆจังๆให้มากขึ้นนะฮะ เม็กเทคเองเราก็ได้พิจารณาครับว่า เราควรที่จะหันมา มองเรื่องบุคลากรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ เทคโนโลยีเนี่ย มันจะไปไวก็ตามนะครับ แต่สุดท้ายก็คืออยู่ที่คนนะครับ ถ้าคน ไม่ดีจริงไม่เก่งจริงนะครับ เทคโนโลยีที่พูดถึงวันนี้ก็คงจะไม่ได้ไปทางไหน นะครับเพราะฉะนั้น รากเหง้าของ คำว่าขีดความสามารถในการแข่งขันผมยังมองว่า บุคลากรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ จึงเป็นที่มาถึงว่าทำไมวันนี้เราถึง หันมามอง สร้างความร่วมมือกับทางมหาลัยนะครับ แล้วก็ได้มีการจริงๆแล้วก็เมื่อปีที่ผ่านมาก็ได้มีการเริ่มมีการติดต่อกับทาง อาจารย์วีรชัยนะฮะ ให้เริ่มการบอกว่าเรามีโจทย์อย่างเงี้ยอาจารย์ช่วยเข้ามาดูว่า มี อะไรบ้างที่เราจะสร้างความร่วมมือกันได้บ้างนะครับ ก็เป็นที่มาถึง3โครงการที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์หลวงได้พูดถึงไว้นะครับ เรื่องของการ ใช้ AR VR นะครับ นำมาใช้ จัดทำเรื่องแผนฝึกอบรมนะครับ สมัยก่อนเนี่ยอบรมก็คือขึ้นสไลด์ขึ้น PowerPoint นะครับ แต่ความสำเร็จที่ อาจารย์ได้พูดถึงเราคาดหวังได้เลยว่า คนที่จะเข้าฝึกอบรมเนี่ย เขาจะตื่นตาตื่นใจกับโลกความเป็นจริงมากขึ้นกับสมัยก่อนอาจจะ มาเรียนแล้วก็ไปนั่งอยู่ท้ายๆห้องก็ได้นะฮะนั่งหลับอะไรมันก็มีนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่ามันเป็นโลกเสมือนจริงนะฮะ สมมติว่าเราฝึกเรื่องของการ maintenance อย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องหยุดเครื่องจักรอีกต่อไป นะครับ เราสามารถ simulation ได้ว่าถ้าเครื่องจักรมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้น คุณจะแก้ปัญหาเครื่องจักรยังไง แสดงว่า เรื่องนี้เรื่องของฝึกอบรมเนี่ยมันก็จะช่วยพัฒนาองค์กรเราได้นะครับ เรื่องของ smart maintenance อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่โรงงานเราอย่างเงี้ยถ้ารายการผลิตหยุดไป1วันนะ มูลค่าของ เขาเรียก opportunity cost เนี่ยมันประมาณ 40-50 ล้านบาทต่อวันอย่างเงี้ย มันเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเรามี smart maintenance ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้ครับ เราเชื่อได้เลยว่าการจัดการบริหารจัดการเรื่องการซ่อมบำรุงเครื่องจักรเนี่ย machine breakdown มันน่าจะลดลงไป อย่างเป็นนัยยะ นะครับทำให้ความสามารถในการแข่งขันเราน่าจะขยับสูงขึ้นได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะและสุดท้ายเรื่องของตัวการ ปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานนะครับ เรื่องของ Carbon Neutrality ครับก็ในนโยบายของบริษัทนั้นกำหนดชัดเจนครับว่าในปี 2030 นะฮะเราจะลดให้ได้ 30% นะครับ เมื่อเทียบกับปี 2018 เป็นปีฐาน ซึ่งวันนี้เราก็ ทำกิจกรรมต่างๆขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ เชื่อมั่นได้เลยว่าเราน่าจะประสบความสำเร็จ ตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ จากโครงการที่ได้ร่วมมือกับทางอาจารย์กับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็โครงการที่เราได้ทำก่อนหน้านี้ไปแล้วครับ ซึ่ง ก็ได้คาดหวังนะครับว่า จากความร่วมมือในวันนี้นะครับ มันจะคงเป็นแค่จุดเริ่มต้นของความสำเร็จในวันข้างหน้านะครับ เราอยากเห็นน้องๆนะครับ ได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมในโครงการนี้นะฮะ คือ ชีวิตจริงชีวิตการทำงานจริงกับชีวิตในช่วงวัยเรียนเนี่ยนะฮะ บางทีมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เวลาที่เราเรียนเนี่ย มันอาจจะมี ช่วงเวลาที่อิสระ นะครับ เรามีองค์ความรู้ประมาณที่อาจารย์สอน แต่เวลาที่เราไปทำงานจริงเนี่ย สิ่งสำคัญคือ เวลาที่คุณเจอปัญหานะครับ คุณเจอปัญหาแล้วคุณจะแก้ปัญหาไง ถ้าคุณไม่มีองค์ความรู้ที่ดีพอ นะครับ ถ้าคุณไม่มีเขาเรียกว่า soft skill ที่ดีพอ นะครับ การทำงานร่วมกันเป็นทีม เวลาคุณต้องเจอ pressure หนักๆอย่างเงี้ยฮะ จากลูกค้าจากอะไรต่างๆอย่างเงี้ยฮะ คุณจะแก้ปัญหากับมันอย่างไร นะครับ เพราะเราเชื่อได้เลยว่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย เรา สร้างน้องๆ สร้างวิศวกร สร้างบุคลากรออกมา ที่พร้อมที่จะตอบสนองต่อสังคม ในวันข้างหน้า นะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ กับความร่วมมือของทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ กับทางเม็กเทคแล้วก็ขอบคุณทีมงานอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมใน ความร่วมมือ3โครงการในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอขอบคุณคุณโกวิท จันทร์วัฒนากุลเป็นอย่างสูงค่ะ
ทั้งนี้ขอเรียนเชิญทั้ง 4 ท่านอยู่บนเวทีก่อนเพื่อรอกำหนดการถัดไปครับ ในลำดับถัดไปจะเป็นการลงนามความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กับบริษัท เม็กเท็ค แมนูแฟคเจอริ่ง คอร์ปอเรชั่น ประเทศไทย จำกัดครับ